ไปขอเอกสารไปคัดลอกเอกสารนะฮะนะ อ่าสวัสดีแอดเบนนะครับ อ่าเล็กใหญ่ ก็หาย เดียวกันเหรอ คือ คือพูดง่ายๆว่า ทุกอย่างมันต้องเป็นเอกสารหมดเราจะไปแบบ จะไปขอหรือว่าโทรเขาโทรมาให้ไปเนี่ย ไปรับทราบเนี่ยไม่ได้มันต้องไปออกออกมาเป็นเป็นลายลักษณ์อักษรเหมือนกับเราไปขอคัดลอกสำเนาที่ที่อำเภอหรืออะไร เสียค่าคัดลอกประมาณยี่สิบบาทหรือสิบบาทสิบยี่สิบบาทนี่แหละเขาก็ยังออกใบเสร็จให้เลยเพราะอะไรอ่ะ เอ้ยทำไมสิบบาทก็เสียใบเสร็จทำไมต้องมีใบเสร็จให้ ไม่ได้นะก็คือมันเป็นหลักฐานไง ถูกไหม เวลาเรื่องราวอะไรที่จะไล่มาหาเนี่ยมันไล่ไม่ได้มันมีหลักฐานเอกสารอยู่ เขาถึง รู้เลยว่าใครมาคัดลอกใครมาทำอะไรคุณต้องลงลายชื่อลายมือเอาไว้ว่า ใครมาขอคัดลอก มันเป็นหลักฐานทุกอย่างเพราะฉะนั้น เล็กใหญ่ไม่สำคัญมันต้อง เป็นหลักฐานก็คือต้องออกเอกสารนะครับ ถูกต้องคุณประสงค์มันเป็นกระบวนการถูกต้องมันมันต้องออก จะโทรเรียกบอกเอ้ยไปรับทราบทราบข้อกล่าวหามีไหมโทรโทรเรียกไปรับ <laughs> ไม่มี มันต้องเป็นเอกสารไป มีเอกสารมา เออเขาจะ เอาเอกสารมาให้เลย นะ ส่งเอกสารมาให้เลยต้องตีเป็นเอกสารมา อ่าใช่ไหมล่ะไม่มีหรอกใครจะโทรมาบอก <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ มันต้องเป็นอย่างนั้นไปรับทราบหารับทราบข้อกล่าวหาคุณก็ไปเซ็นรับทราบหรืออะไรก็ว่ากันไปเออจะมาหรือไม่มาขอผัดผ่อนก็ว่ากันไป ไม่ใช่คอลเซ็นเตอร์นะใช่ไหมนั่นแหละสินะครับก็นั่นแหละตามนั้นนะครับเพราะฉะนั้นยังไงก็ต้องออก เออยังไงก็ต้องออกเอกสาร ออกเป็นอ่าหนังสือ อ่า เรียนเชิญไปนะครับ นะ ถูกต้อง ไม่รับไม่ได้ใช่มันก็ต้องไม่รับไม่ได้เออถ้าคุณไม่รับอ่ะ ครั้งหนึ่งผ่านครั้งสองผ่านถูกไหมล่ะครั้งสามคุณก็เจอหมายใหม่ <laughs> เจอข้อใหม่ไม่ได้นะมันเป็นหลักฐานเป็นเอกสาร ขนาดสิบบาทห้าบาทเขายังต้องออกใบเสร็จเลยเพราะอะไรมันเป็นเอกสารต้องมีเอกสารนั้นทำงานเกี่ยวกับราชการไม่มีคำว่าปากเปล่า พูดปากเปล่าอย่างนี้ไม่ได้นะครับ หายไปไหนไม่รู้เหมือนกัน เออ เขาขอไปตายแป๊บหนึ่ง เอฟ ซี เขาขอไปตายแป๊บหนึ่ง เขาเขามั่นเกินไปไงก็ฟันธงมั่นเกินไปมั่นใจเกินไปไง เอฟ ซี นะครับมั่นใจเด็ดขาดเกินไป ว่าอ่าเป็นแบบนู้นเป็นแบบนี้เออเขามั่นเกินไป เขาก็เลย พอมันผิดพลาดพอพอเวลามันผิดหวังอ่ะมันจะเสียใจเยอะ ตายนานๆก็ได้ <laughs> เออ เขามั่นใจเกินไป สุดท้ายก็สุดท้ายก็นั่นแหละนะครับ ทำอะไรไม่ได้นะครับสุดท้ายอ่ะ เออ ไปฟันธงไปฟันธงเกินไปไปทุ่มทุ่มทุ่ม ทุ่มใจเกินไปไง แรงกายทั้งแรงใจทุ่มเต็มที่เนี่ยความเชื่อมั่นมีมาเยอะ แต่ผลออกมาเนี่ยมันกลับตรงกันข้ามไง เออ เขาเอาอะไรมาเชื่อมั่นขนาดนั้นแอดไม่เข้าใจ ตายตลอดกาลใช่ไหม เออ พูดง่ายๆ เอฟ ซี นะเขาเชื่อมั่นแอดก็ยังงงว่าเขาทำไมเชื่อมั่นได้ขนาดนั้น เออ เขาเขาเนี่ยเป็นผู้รู้ทุกเรื่องนะแอดบอกได้เลยเขารู้ นะ เคียงข้างเหรอ เหรออยู่เคียงข้างเลยเหรอโอ้โห หายกริบเลยนะจริงๆเขาต้องมานะวันนั้นเออเมื่อวานเขาต้องมานะจริงๆเขาต้องมานะเพราะอะไร เขาเป็นที่ปรึกษานะครับเป็นที่ปรึกษาเขาก็ต้อง เขาต้องมามาดูแล เอ่อมาดูแลนู่นนี่นั่นนะครับมาเป็นที่ปรึกษาให้ นะ ยามคับคงคับขันจะพูดแบบไหนพูดยังไงนะเออเขาต้องมา ใช่ไหมต้องมามันต้องมาเพราะอะไรเนี่ยเขารู้ทุกเรื่องทุกอย่างเรื่องพวกนี้เขาทำมาหลายเรื่องแล้วหลายครั้งแล้วเขาต้องรู้รายละเอียด ใช่ไหมมันมันอยู่ในหัวข้อกฎหมาย นะเป็นฉบับเดียวกันอยู่แล้วเขาทำไมเขาจะไม่รู้ถูกไหมล่ะ แต่เขาทำไมเชื่อมั่นขนาดนั้นว่า เขาจะได้รับการอ่าเขาวิเคราะห์เนี่ย มันจะถูกอย่างเขาพูดอ่า เขาทำไมเชื่อมั่น ใช่ไหม เขาเชื่อมั่นเกินไป เอฟ ซี เขาเชื่อมั่นเกินไป จริงๆมันไม่น่าจะเชื่อมั่นขนาดนั้น <laughs> เออ เชื่อมั่นแล้วยังไง คนที่เขาตั้งความหวังเอาไว้เนี่ยเขาก็เสียใจเหมือนกันนะ โอ้โห เออ คนที่เขา เขามีความหวังอยู่แล้วแหละแล้วไปให้ความหวังเขาหายไปเลยเนี่ยเออ <coughs> ถูกต้องก็ประมาณนั้นแหละนะครับแต่ว่า ค่าปงค่าปรับเนี่ยมีแน่ๆ เอฟ ซี นะแอดบอกได้เลยมีแน่ๆเออมีแน่นอน เออแล้ว สู้อ่ะ งานเนี้ยนะแอดว่าสู้เนี่ย โอกาสที่จะชนะเนี่ยแอดว่ามันยากบอกได้เลยว่ายากมากเพราะอะไร มันผิด ของช่างใหญ่นี่ยังว่า ครึ่งครึ่งกลางๆโอกาสชนะมีสูงกว่าโอกาสแพ้ด้วยซ้ำไป เออ อ่ะใช่ไหมแต่เขาก็ยังพลาดคิดดูสิ <coughs> มาจากไหน กันทั้งนั้นใช่ไหมเออ ใครไว้ข้างหลัง <laughs> บอกทิ้งใครไว้ข้างหลังใช่ไหม ทิ้งไปแล้วนะหาย เงียบไปเลยนะ สี่สิบกว่าต้นใช่ไหม นั่นแหละสินะครับเยอะมากนะครับ เอฟ ซี นะ คือ มันยากอ่ะเอาพูดง่ายๆไม่มีโอกาส เราคือเขาไม่มีโอกาสที่จะสู้ในในทางอื่นเลยที่เราดูแล้วนะเราดูวิเคราะห์กันมาแล้วเนี่ยวิเคราะห์อะไรอย่างว่า โอกาสที่จะชนะเนี่ยมัน มันไม่มีโอกาสเอาพูดง่ายๆเอกสารเราก็ไม่มีเอกสารเขาไม่มีเลยนะไม่มีอะไรสักอย่างเป็นของตัวเขาเองเอกสารตัวเขาเองไม่มีอะไรเลย มีแต่คำพูดกับ ภาคปฏิบัติ ภาคปฏิบัติเท่านั้น ปฏิบัติอะไรอ่ะก็นั่นไงที่เขาไปทำน่ะ เออและคำพูด ซึ่งคำพูดมันมันไม่น่าเชื่อถือ มันเชื่อถือไม่ได้ ไปจ้างมาไปจ้างใครมาทำก็ได้เรื่องเนี้ย นะ จ้างมาเสียตังค์แน่นอนแน่ๆเอาจริงๆ จ้างมาก็เสียตังค์ เออแล้วก็ชิวๆลอยๆตัวไปแค่นั้นเอง ส่องกระทงก็จัดให้ ถูกต้องโอกาสมันเป็นศูนย์แน่นอนเพราะว่าแอดยังมองไม่เห็นโอกาสเลย อันเนี้ยของช่างใหญ่เนี่ยแอดมองนะ แกมีโอกาสนะ โอกาสเยอะเพราะอะไรแกมีเอกสารไง เอกสารนี่มันแบเบอร์อยู่แล้วถ้าไปทำทำให้มันถูกต้องทำให้ดีๆเนี่ยโอกาสชนะมีแน่นอนแอดพูดได้เลย มีแน่ๆแต่มันไม่ไปไปมันไม่ได้ผ่านไปถึงตรงนั้นเนี่ย มันก็เลยพลาดเนี่ยแต่ทั้งเนี้ยเขาไม่มีอะไรเลย เป็นของตัวเอง เป็นสิ่งยืนยันว่าเขามีโอกาสครอบครองเขามีเอกสารว่า เขาได้รับ การอ่าครอบครองจริงถูกกฎหมายนู่นนี่นั่นไม่มีอะไรสักอย่างมีแต่คำพูด กับการกระทำสองอย่าง มันก็ถือว่าจบแล้ว กดให้แล้วสมอนนะครับขอบคุณมากครับผม ไม่รู้ละนะครับที่แน่ๆนะครับที่แน่ๆคุณ คุณเอาใครมาสู้ก็แล้วแต่นะคุณไปจ้างใครมาก็แล้วแต่ ไม่มีโอกาส จ้างก็ต้องจ้างแหละ แต่โอกาส ไม่มี นี่แหละความมั่นใจก็อย่างว่านะ เอฟ ซี นะมั่นใจเกินไปก็จะเป็นแบบนี้นะครับอ่า ทุกอย่าง มันก็มีมีผิดมีไม่ผิดนะครับมันมีให้เห็นกันนะครับ เอฟ ซี อ่า <coughs> มีให้ดูกันอยู่ สุดท้ายก็ตระหนักดีว่า มันไม่ได้แล้วล่ะนะครับต้องถอยแล้ว เออแล้วจะพาให้คนที่เข้าไปเนี่ยจะแย่เอานะครับ คนที่ไปทำร่วมกัน เออข้าวก็ต้องปล่อยให้หนูกินนะ <laughs> นกเนึก นะ ไม่ต้องทำหุ่นไล่กาแล้วนะครับเออ ข้าวงามเชียวนะครับงามโอ้โหนะ ก็หวังว่าจะได้กินข้าวใหม่ข้าวใหม่มันหอมนะ ข้าวใหม่เนี่ยแอดซื้อมาเนี่ย หอมมะลินะ เอฟ ซี นะโอ้โหเหนียวหอมเลยหอมเป็นหอมมะลิอ่ะมันเป็นข้าวใหม่มันจะเหนียวเหนียว เออหุงยังไงก็เหนียวเหนียวอยู่ดีนะหุงใส่น้ำน้อยหน่อยก็ยังเหนียวเหนียวอยู่ดีมันเป็นข้าวใหม่ เออแต่ปีนี้ข้าวแพงนะ เอฟ ซี แอดงงยิบเป่งเลย ห้ากิโลเนี่ยซื้อมาเนี่ยแต่ก่อนมันร้อยร้อยห้าสิบห้าบาทร้อยห้าสิบห้าบาทหรือร้อยห้าสิบบาท แต่ตอนนี้แอดซื้อมาร้อยแปดสิบ เอฟ ซี โอ้โห นะ แพงเลยนะครับขึ้นมาอีกนะครับ แอดยังถามว่าโอ้โหข้าวใหม่ทำไมมันแพงข้าวเก่านี่จับไม่ได้เลยข้าวเก่านี่แพงไปอีก เออ แต่ว่ายังว่าข้าวมันจะออกมาไม่เต็มที่แอดว่านะ แต่ปีนี้น้ำท่วมเยอะเขาว่าอย่างนั้นนะข้าวมันถึงราคาพุ่งเลย น้ำมันท่วมไง เออ นามันเกิดการเสียหายเยอะนะครับมันก็เลย มีปัญหามันเป็นข้ออ้างหรือเปล่าไม่รู้นะครับ เอฟ ซี เออ ก็นี่แหละนะครับ เอฟ ซี เอ่อทีนี้เขาก็มีนากันนะครับมันก็มีกันไม่เยอะหรอกคนละ ไร่สองไร่สามไร่เอ่อสี่ห้าไร่ก็ไม่เกินนี้แหละ นะนาที่นี่เขาจะเป็นแค่นั้นเอง มีไม่เยอะ เออ มีไม่เยอะแต่ว่า แต่ว่าเขาก็ทำกันนะ ถามว่า อ่าที่นี่ ชาวบ้านเขาจะผวาไหมเออผวาไหม อ่าบางคนที่อยู่ฝั่งโน้นเขายังบอกโอ้ เดี๋ยวถ้าชาวบ้านเขาไม่พอใจใคร นะเพราะว่าที่นี่มันทำผิดกันทุกคนแหละเขาว่างั้นมันทำผิดกันทุกคนเดี๋ยวชาวบ้านไม่พอใจเดี๋ยวก็ฟ้องคนนู้นเออเดี๋ยวไปร้องคนนี้ไปร้องคนนั้น ถ้าเหมือชาวบ้านเนี่ยเขาไม่ทำแน่นอนคุณจะผิดหรือจะถูกยังไงเขาไม่ได้สนใจหรอก ถึงจะหมั่นไส้เขาคงไม่ทำเพราะอะไร เขาจะต้องไปจ้างทนายไง <laughs> สามสี่หมื่นเนี่ย เอฟ ซี มันไม่ใช่เรื่องดีนะไม่ใช่เรื่องเล่นนะ เอฟ ซี นะจ้างเขาจ้างทนายมาทำงานเรื่องเนี้ย ตังก็ไม่ใช่จะได้นะไม่ใช่ได้มันไม่ใช่ด่าไอ้ไม่ใช่ไม่ใช่มาด่ากันนะมันถึงจะได้ตังค์ไม่ใช่ เขาไม่ทำหรอกชาวบ้านเขาไม่ได้สนใจหรอก ถ้าคนจะร้องก็มาจากที่อื่น นะมาจากเป็นบุคคลอื่นที่เขามาร้อง แต่ชาวบ้านด้วยกันเขาไม่ร้องกันหรอก จริงๆไอ้กล้าพูดได้เลยเพราะเขาไม่อยากจะเสียตังค์หรอกเพราะว่า สามสี่หมื่นมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะเขาอยู่ได้กี่เดือนกี่ปีอ่ะสามสี่หมื่นก็เท่ากับเขาทำนาทั้ง อ่าทั้งปีเลยนะกว่าจะได้ เอาจริงๆ เทียบอะไรสีเขียวเหรอ เออ คนเก่า โอ้ยังไงก็ไม่ได้หรอกคุณเจริญนะครับนะเออ ยังไงก็ไม่ได้หรอกนะครับ แอดพูดนะ ไม่กลัวค่ะ ให้กำลังใจนะครับ ขอบคุณมากครับผมนะครับก็นี่แหละนะครับ บอกได้เลย พูดได้เลยนะครับนะ พูดได้เลยว่าชาวบ้านที่นี่เนี่ย เขาไม่มีการไปร้องเรียนกันอย่างที่ฝั่งโน้นมันพูดหรอกนะครับแอดพูดได้เลยเพราะว่าอะไรเขาต้องไปจ้างทนาย หลายหมื่นนะครับแล้วถ้าเก็บเงินไว้กินไม่ดีไปเลย เออ ไม่พอใจกันก็ได้แต่ด่ากันก็ได้ด่าเฉยๆนะครับมันก็แค่นั้น ใครที่จะไปร้องเรียนเนี่ย ไม่มีอ่ะนอกจากเป็นคนที่อื่น มาร้องเรียนในนี้นะ คนที่นี่ไม่มีหรอกจะมาร้องเรียนเพื่ออะไร ไม่มีผลอะไรแล้วก็เสียเงินทำไม เออไม่ได้มันไม่ได้ตังค์อ่ะเอาง่ายๆมีแต่เสียตังค์อ่ะ อ่ามีแต่เสียตังค์เพราะฉะนั้นเขาไม่มีหรอกที่จะมาร้องเรียนกันนะที่เนี่ย มีแต่ที่อื่นผิดหรือไม่ผิดเขาก็ไม่ได้สนใจ อ่าคนที่เนี่ยไม่สนใจหรอก เออด่ากันสิ <laughs> นะไม่พอใจก็ก็ด่ากันหน้าบ้านกันนั่นแหละจบ เออไม่ได้มีปัญหานะ เออ เขาใครจะยอมเสียตังค์สามสี่หมื่นนะครับ ที่นี่เขาไม่ได้คนมีมีตังค์นะ ไม่ได้เป็นคนรวยนะ เออ จะมีคนรวยก็ก็คงมีไม่กี่คนหรอกมั้งนะครับ เอฟ ซี มีไม่กี่คนหรอกที่จะรวยนะ แต่ถ้าคนไม่รวยมีเยอะ <laughs> มีเยอะ เอาจริงเขาก็ทำมาหากินกันไปนะครับ คุณนราทิพย์นะครับ สวัสดีครับผมนะครับ ฝากกดไลค์ ก็นี่แหละจะได้ชัดเจนนะครับ เอฟ ซี